คือเกมเนี้ยมันก็จะเป็นความที่แบบ skill play ส่วนหนึ่งการวางแผนส่วนหนึ่งแล้วก็โชคชะตาในการได้ตัวไหนมาเล่นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ สวัสดีค่ะทุกคนยินดีต้อนรับเข้าสู่ Petechee Channel นะคะ วันนี้ก็กลับมากับเกม Summoner War อีกครั้งนะคะ แต่ไม่ใช่ Summoner War Sky Arena นะคะ เป็น Summoner War Lost Centuria นั่นเองค่ะ ก็เกมนี้เราเคย stream ไปทีนึงแล้วเนาะประมาณปลายเดือนห้านะคะ วันนี้เราจะมาทำเป็นคลิปกันบ้างขึ้นชื่อคลิปอยู่ว่ามือใหม่ต้องทำอะไรนะคะ ซึ่งคลิปนี้เราทำได้เพราะว่าเราเองก็ยังเป็นมือใหม่อยู่นั่นเองค่ะ เราอาจจะเป็นผู้เล่นแบบบ้าน baby เด็กน้อยนะคะ ซึ่งตัวนี้สำหรับใครที่เล่น Summoners War ใหม่แล้วก็อาจจะมีพื้นฐานของตัวละครต่างๆบ้างว่าเอ๊ะตัวนี้เป็นตัวประมาณไหนใช้ skill อะไรประมาณไหนนะคะ แต่ว่าจริงๆแล้วถ้าใครไม่เคยเล่น Summoners War มาก่อนเนี่ยไม่เป็นไรเลยเพราะว่าจริงๆเกมนี้เหมือนเริ่มใหม่ได้เลยนะคะแนวทางการเล่นอะไรก็คือต่างกันหมดเลยนะคะ ซึ่งวันนี้ก็จะเป็นคลิปเดี่ยวเข้าว่ามือใหม่วันๆต้องทำอะไรบ้างสำหรับเกมนี้นะคะ อันดับแรกหลังจากเข้าเกมมาแล้วนะคะ สิ่งที่มือใหม่อย่างเราเนี่ยต้องทำทุกวันเลยก็คือไปดูกล่องจดหมายค่ะ นี่กล่องจดหมาย World Shutdown นะคะ ก็อันนี้จะเป็นกล่องจดหมายที่ได้มาจากของขวัญของทาง com to us ส่งมานะคะ เช่นแบบการปิดปรับปรุงต่างๆ คือตรงเนี้ยเวลาเขามีของขวัญอะไรให้อ่ะ ก็จะต้องมากดรับตรงนี้นะ เราจะต้องมากดตลอดนะคะทุกคน ต่อมาก็จะเป็นในส่วนของกิจกรรมค่ะ ในส่วนของกิจกรรมเนี่ยเกมนี้ก็คือเหมือนตอนนี้ด้วยความที่เกมยังเพิ่งเปิดระดับหนึ่งเนาะ ทุกคนที่เข้ามาเนี่ยก็จะมีกิจกรรมต่างๆให้ทำมากมายและ interface ค่อนข้างเข้าใจง่าย เช่น อันนี้เป็น login รายวัน เพียงแค่เรา login ไปเรื่อยๆค่ะ ก็จะสามารถเข้ามารับรางวัลได้ทุกวันเลย ส่วนวันนี้พารับไปแล้วนะคะ ขอโทษด้วยค่ะแบบมือลั่นไปที ส่วนนี้เป็นเช็คอินผู้เล่นใหม่ค่ะสำหรับใครก็ตามที่เป็นผู้เล่นใหม่ของ Lost Centuria เนี่ยแค่ครบสิบวันนะคะ ก็จะได้รับการ์ดในตำนานเลยหนึ่งใบการ์ดส้มการันตีนะคะ ออกมาเป็นตัวการ์ดส้มแน่นอนต่อมาเป็นพิชิตสงครามแห่งการยึดครองตัวนี้ค่ะ ก็สามารถรับได้เหมือนกันแต่อาจจะไม่ใช่ของ quest รายวันตัวนี้นะคะ ก็จะเป็นในส่วนที่ว่าเราค่ะไปเคลียร์ quest ของสงครามของการยึดครองที่สู้กับตัว bot ในแต่ละทีมต่างๆนะคะ แล้วก็มาเคลมตัวเพชรหรือคริสตัลตัวนี้นั่นเอง ต่อมาเพิ่มเกรดในแมตช์จัดอันดับนะคะ อันนี้ก็ง่ายๆเลยค่ะ rank ขึ้นไปเรื่อยๆก็จะได้ตัวนี้เป็นของรางวัลนะคะ อย่างพราวเนี่ยตอนนี้สาม หนึ่ง สอง สามแล้วที่สูงสุด ถ้าเราอยากจะได้เจ้าการ์ดสีส้มใบหนึ่งเนี่ยก็คือต้องเล่นถึง สี่พัน นะคะ ซึ่งมันยากมากเลยค่ะ ตอนนี้พักไม่เก่งขนาดนั้นนะคะ ส่วนของ Level Up Monster นะคะ อันนี้ก็จะเป็นการเก็บสะสมไปเรื่อยของ ไอ ดี เราเลยค่ะ เช่นว่าเนี่ยเราได้มอนใหม่มาได้การ์ดซ้ำมาก็มากดอัพไปเรื่อยๆ ตัวนี้เราก็จะมาอัพเก็บไปเรื่อยๆนะคะ สะสมดาว อันนี้ก็สะสมดาวไปเรื่อยๆนะคะ ตัวนี้ก็จะค่อยๆแก้ไปเรื่อยคือดาวตัวนี้ค่ะ มันจะได้มาจากตอนเราเล่นแมตช์จัดอันดับหรือแมตช์ต่างๆนะคะ ถ้าเราแบบชนะได้ตามเงื่อนไข เช่นว่าโอเคชนะโดย monster เหลือเกินครึ่งนึงอะไรเงี้ยก็จะได้ดาวเพิ่มก็จะมากดรับตรงนี้ ต่อมา summon ค่ะ ก็ง่ายๆ summon นะคะ เผา summon อย่างเดียวเลยค่ะ แล้วก็โตไปด้วยกันอันนี้นะคะ ก็จะเป็นส่วนของสมาพันธ์ เกมนี้นะคะ ไม่ใช่การเล่นคนเดียวเนาะ เพราะเราสามารถแบบว่ามี guild มีตี้มาเล่นด้วยกันได้นั่นเองค่ะ ไม่ใช่มีตี้สิ นี่มันคือกิลค่ะ ก็คือเข้ามาในส่วนของสมาพันธ์นั่นเองนะคะ ในส่วนเนี้ยมันก็จะเป็นการเล่นแบบในกิลเราอาจจะแบบตอนนี้นะตอนนี้นะอาจจะไม่ใช่การที่แบบเราอะร่วมกันสู้ แต่ว่าตรงนี้ก็ช่วยกันใน support ในการเล่น เช่นแบบมีร้านค้าสมาพันธ์มาช่วยกัน trade การ์ดอย่างเนี้ยพาไม่ค่อยแบบว่าได้ใช้ตัวเมื่อกี้ไม่ได้ใช้เลยก็ trade ให้คนอื่นนะคะ ก็คือ trade ไป แล้วก็นอกจากนั้นนะเรายังสามารถส่งคำขอการ์ดได้อีกด้วยนะคะ ก็ส่งไปถ้ามีคนใจดีแล้วก็ไม่ได้ใช้ตัวบาเรต้าเนี่ยก็จะมาให้เรานั่นเองค่ะวันวันนึงต้องทำอะไรต่อนะคะสำหรับเกมนี้เนี่ยนอกจากตัวกิจกรรมแล้วโอ้เมื่อกี้พาวส่งให้สมาพันธ์เห็นไหมคะมีขึ้นแล้วว่าให้รับของเนาะเราก็จะมารับกัน ทีนี้ในส่วนถัดไปค่ะ ก็จะเป็นส่วนของร้านค้า อันนี้ต้องเข้าทุกวัน เพราะว่าเขาจะมีแพ็คฟรีรายวันให้กับทุกคนนั่นเองนะคะ ก็จะนี่เลยได้คริสตัลห้าสิบ แล้วก็ตัวเหมือนมันก้อนมานานะคะ สามร้อย ค่ะ เสร็จแล้วต่อมาก็จะเป็นส่วนของอาณาเขตที่เราต้องมาทุกวันนะคะ ก็จะเป็นนี้เลยร้านค้าเวทมนต์ดูก่อนเลยว่าเอ๊ะวันนี้มีอะไรมาขายบ้างอ่ะอย่างนี้ก็จะเป็นตัวการ์ดตัวนี้พาวไม่เล่นพาวก็จะไม่เอา skill นี้ที่เป็นคาถาพาวไม่เล่นพาวก็จะไม่ซื้อ แต่วันนี้มีการ์ดฮีโร่การ์ดม่วงนะคะ ซึ่งถามว่าคุ้มไหมสำหรับพาวเนี่ยเวลาเราไป summon กดเดินใช้เพชรอะค่ะมันใช้ สามพัน เอ้ยสามร้อย ต่อใบอยู่แล้วดังนั้นตัวนี้ได้การันตีการ์ดม่วงสองร้อยสิบพาวจะซื้อค่ะ ขอให้เป็นตัวที่ใช้นะคะ อย่างแบบพวกแส้ไฟอ่ะเรามาเปิดกัน ปึ๊บ อ่าได้ตัวนี้นะคะ ก็ได้ใช้ในระดับหนึ่งค่ะ คือเกมนี้เนี่ยมันอาจจะไม่ได้เหมือนตัว Summoner War ปกติหรือไง คือให้มองมันเป็นคนละเกมไปเลยก็ได้นะคะ วิธีการอัพเลเวลมอนของเราก็คือการที่ต้องเปิดได้การ์ดตัวที่ซ้ำอะค่ะ แล้วก็มาอัพ skill ขึ้นไปเลย เช่นนี้เวลฮิลพาวตอนนี้นะคะเป็นแบมไฟเนาะเวลแปดแล้ว ถ้าเราอยากให้เป็นเวลเก้าพาวต้องเก็บเจ้าการ์ดเนี่ยอีกห้าใบ ซึ่งตอนนี้ได้แล้วเราก็มากดอัปเกรดค่ะแล้วซึ่งพอเราอัปเกรดปุ๊บ stat ต่างๆนะคะ ก็จะขึ้นมาเรื่อยๆตรงนี้นะคะ แล้วนอกจากนั้นเองก็จะมีพวก rune หรือหิน skill ต่างๆที่เราก็จะมา craft หรือว่าหาหิน skill ใส่กัน คือเกมเนี้ยมันก็จะเป็นความที่แบบ skill play ส่วนหนึ่งการวางแผนส่วนหนึ่งแล้วก็โชคชะตาในการได้ตัวไหนมาเล่นเนี่ยก็เป็นอีกส่วนหนึ่งนะคะ ทีนี้อีกส่วนที่ต้องไปก็คือนี่เลยค่ะสุ่มรับคำร้องภารกิจนะคะ นี่ตรงนี้น่ะมันก็คือจะเป็นการที่เราค่ะมารับภารกิจว่าเออเราส่งมอนไปทำภารกิจมานะสำเร็จไหมถ้าสำเร็จเราก็จะได้ของมานะคะ ซึ่งของที่จะได้เนี่ยในเบื้องต้นก็จะเป็น rune แล้วก็ตัวผงวิเศษที่สำหรับในการ craft rune ทางด้านขวานะคะ นี่เห็นไหมผ่านทุกอันเลยผ่านทุกอันเลยค่ะ นี่นอกจากนี้นะคะ วิธีการที่เราจะเลือกในภารกิจนะคะ วิธีเลือกที่จะทำให้ได้เปอร์เซ็นต์โอกาสชนะง่ายๆเนี่ยอันนี้มันง่ายเนาะเพราะว่ามันเป็นเลเวลแรก เราก็คือกดตรงนี้ค่ะ เช่นตัวที่ได้เปรียบนี่จุดอ่อนตรงนี้ปลด debuff เราก็จะเลือกตัวที่ปลด debuff ตัวเราได้ไป เห็นไหมคะว่าเลือกสองตัวเนี่ยก็ เก้าสิบแปดเปอร์เซ็นต์ แล้วต่อมาเป็นอะไรเอ่ยเราต้องปลดไอ้เจ้าพวกนี้ออกก่อนนะคะ อ่ะโจมตีฉลับก็มีผัวไฟตัวนี้ก็ได้เห็นไหมคะก็จะเป็นหนึ่งร้อยแล้วอันนี้เดี๋ยวเราให้ดูอันที่มันยากหน่อยอันนี้ก็ได้ค่ะ อ่าตัวเนี้ยมันก็จะบอกเลยว่าอันที่เนี้ยเรากดตรงนี้นะคือมันอาจจะชนะตัวธาตุลมตัวนี้เราใช้ critical hit แต่เราจะไม่มีมอนที่เหมาะที่ buff คีเพิ่มก็ไม่เป็นไรค่ะต่อมาเราตรงนี้ปุ๊บมันจะเป็นห้าม heal นี่เราก็จะเลือกมอนห้าม heal ไปตัวนึงอ่าสองตัวนะคะแล้วก็อีกตัวหนึ่งอาจจะต้องเป็นธาตุลมเนาะเพราะว่าเขาก็แนะนำธาตุลมมานี่ค่ะเราก็สุ่มๆหยิบไปว่าตัวไหนทำให้เปอร์เซ็นต์ขึ้นเยอะหลักๆถ้ามันไม่ได้มีเงื่อนไขที่ตรงกันมันก็จะใกล้ๆกันแล้วก็ส่งไปค่ะแล้วก็เราน้องทำภารกิจกลับมานะคะในส่วนนี้ทุกวันเราก็เนี่ยค่ะตามเวลาได้เลยเราไม่ต้องทำอะไรแล้วก็มอนตัวนี้สามารถใช้ในการเล่นได้ปกติด้วยค่ะนี่ในส่วนถัดมาที่ต้องไปทุกวันนะคะก็คือในส่วน quest ค่ะเวลาเรามาทำอะไรเนี่ยบางทีอาจจะไม่ได้ต้องเก็บอันนี้เป็นที่แรกเนาะแต่เพียงถ้าเราเล่นไปเรื่อยๆอะค่ะตัวนี้มันก็จะ run ไปของมันเองเช่นเนี่ย login ทำภารกิจหนึ่งอย่างนะคะร้านค้าเวทมนต์ส่งคำขอไปยังสมาพันธ์สนับสนุนสมาพันธ์ summon หนึ่งครั้งได้ห้าสิบเพชรเล่นแมตช์สัปดาห์สามครั้งได้เปิดเหมือนสกอร์หนึ่งใบนะคะก็จะเป็นคัมภีร์หนึ่งใบเนี่ยค่ะก็เล่นไปเรื่อยๆและครบแปดก็ต้องอย่าลืมรับตรงนี้ด้วยนะคะเพชรอีกหนึ่งร้อยนั่นเองค่ะนอกจากนั้นแล้วถ้าเป็นผู้เล่นใหม่นะคะก็อย่าลืมไปเคลียร์ตรงนี้ด้วย ตรงไหนนะนี่ค่ะโหมดลุยเดี่ยวนะคะหลักๆก็จะเป็นโหมดลุยเดี่ยวนี่ไปล่าค่าหัวตัวนี้ก็จะ reset ทุกๆวันนะคะเราก็จะมาล่าค่าหัวกันตัวนี้ค่ะจะทำให้เราเหมือนได้ฝึกในการเล่นแต่ละ skill ของที่เป็นล่าค่าหัวเนาะแล้วก็จะได้เป็นเพชรทุกวันค่ะเพชรคริสตัลแล้วก็ตัวหิน mana นะคะ ส่วนสงครามแห่งการยึดครองอันนี้อาจจะยากนิดนึงคือตรงล่าค่าหัวมันก็จะแบบค่อยๆไต่ระดับขึ้นไปสงครามสงครามของการยึดครองก็จะไต่ระดับไปเช่นกันค่ะแต่ว่าจะมีเงื่อนไขในการเล่นที่แบบต่างกันออกไปนะคะถ้าเล่นได้หนึ่งดาวก็จะได้แบบยังไม่ได้อันนี้คือก็คือเก็บดาวถ้าเกิดเก็บได้เก้าดาวก็จะได้ของอันนี้แต่ทุกครั้งที่เล่นจบค่ะก็จะได้หินตัวนี้ที่เปิดอยู่นะคะยังไงเวลาเล่นอ่ะก็ต้องพยายามแบบให้ครบสามดาวให้ได้นะคะในทุกๆอันก็ค่อยๆไต่ไปซึ่งเคล็ดลับในการเล่นของตัวนี้ก็จะอยู่ตรงขวามือนี้เลยนะคะนกคู่จะมีนะคะก็จะบอกเลยว่าจะมอบโล่อะไรเงื่อนไขยังไงจะต้องชนะยังไงเราก็จะเล่นไปค่ะค่ะก็สำหรับในแต่ละวันของเราที่เข้าเข้ามาทำสำหรับเกม Summoners War Lost Centuria ก็จะเป็นประมาณนี้นะคะหลังจากนั้นน่ะถ้าเราเคลียร์ต่างๆจริงๆเราก็แค่เข้ามาเล่นตามโหมดต่างๆค่ะแล้วก็ค่อยไปเคลียร์ว่าเอ้ยเราลืมอะไรไหมอะไรไหมอย่างนี้ดีกว่านะคะศึกวัดดวงก็จะเป็นการแบบ deck สุ่มไปเลยนะคะอันนั้นก็จะแบบใช้ดวงนิดนึงแมตช์ทั่วไปก็จะแบบไม่ได้เก็บอันดับค่ะส่วนเขาก็จะเล่นเป็นพวกแมตช์จัดอันดับนะคะเดี๋ยวคลิปหน้าเราก็จะมาพูดถึงทีมที่เราเล่นกันแล้วก็ความถนัดของเรากันนะคะก็ใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด subscribe ให้ด้วยนะคะตัว Lost Centuria Petechee ไม่ได้เล่นแต่ว่าตัวพาวเองก็จะเล่นจะพยายามมาทำคลิปเรื่อยๆนะคะถ้าเกิดใครเพิ่งเข้ามาเล่นก็อาจจะได้ความรู้อะไรไปบ้างแต่ถ้าเกิดผู้เล่นที่เล่นอยู่แล้วตอนคลิปนี้อาจจะไม่ค่อยได้อะไรก็เดี๋ยวว่ามาแชร์กันได้นะคะขอบคุณมากเลยค่ะสวัสดีค่ะ